วันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาติวในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสารสนเทศนะ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปติววันนี้นะฮะก็คือจำนวน5ข้อใช่ไหมครับ ก่อนอื่นพี่บอกเลยว่าเป็นข้อสอบจริงนะฮะเป็นข้อสอบจริงทั้งหมดเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้น เรา ต้องทำให้ถูกทุกข้อนะ เราต้องทำให้ถูกทุกข้อนะครับเป็นข้อสอบจริงนะ ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากนะ ไม่ยากนะครับ ก็มี5ข้อก็ทำให้ได้5คะแนนเต็มนะครับ เราจะไปดูกันเลยนะข้อที่36นะครับนะ ข้อที่36เนี่ยก็คือเขาบอกว่าข้อมูลในข้อใดใช่ไหมครับจัดเป็นสารสนเทศนะก่อนอื่นพี่ถามก่อนว่าสารสนเทศคืออะไรนะครับนะ ก่อนอื่นเราต้องรู้กันว่าสารสนเทศเนี่ยคืออะไรนะครับ นะ ก็ภาพถ่ายทะเบียนรถในที่เกิดเหตุ ขอ ภาพกล้องวงจรปิดที่ได้จากหน้าธนาคาร คอภาพผู้ต้องสงสัยที่ผู้เสียหายเลือกนะฮะงอภาพเคลื่อนไหวจากกล้องติดหน้ารถนะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนกันเลยนะฮะตอบใช้ข้อไหนกันนะฮะ ข้อนี้ ก็ไม่ยากนะครับก็ไม่ยากนะ เราต้องรู้ว่าสารสนเทศเนี่ยคืออะไรนะครับนะ พี่จะเฉลยแล้วนะครับนะข้อนี้ สารสนเทศคืออะไรเอ่ยนะครับ สารสนเทศเนี่ยก็คืออะไรครับข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาดูว่าช้อยข้อไหนเนี่ย ที่เป็นข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลนะครับนะ ก็ภาพถ่ายทะเบียนรถในที่เกิดเหตุ มีไหมนะฮะ ผ่านการประมวลผลไหมเอ่ยนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีคำไหนที่ แสดงถึงการอะไรครับ ประมวลผลนะครับไม่มีนะ ก็เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ขอ ภาพกล้องวงจรปิดที่ได้จากหน้าธนาคารตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับนะ ไม่มีคำไหนที่แสดงถึงการประมวลผลเลยนะครับ นะไม่มีนะ งอภาพเคลื่อนไหวจากกล้องติดหน้ารถ มีไหมไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงตอบช้อยคอนะ คำไหนที่ บ่งบอกถึงการประมวลผลนะฮะ คำไหนที่บ่งบอกถึงการประมวลผลนะฮะ ตอบพร้อมกันนะครับ ก็คือคำว่าเลือกนั่นเองนะครับนะ การเลือกเนี่ย อะไรครับผู้เสียหายเลือก การเลือกเนี่ยก็คืออะไรเอ่ยก็คือ ผ่านการประมวลผลแล้วใช่ไหมครับ การเลือกก็คือการ ผ่านการประมวลผลแล้วนะฮะนะ การประมวลผลนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบใช้คอนะครับต้อง ดูช้อยดีๆ นะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ยถึงตอบใช้คอเพราะว่า เขาบอกว่าข้อมูลในข้อใดเนี่ยเป็นสารสนเทศใช่ไหมครับคำว่าสารสนเทศเนี่ยก็คือข้อมูลต่างๆที่ผ่านการประมวลผลแล้วนะครับเขาเรียกว่าสารสนเทศโอเคไหมครับ แล้วใช้คอเนี่ยเขาบอกว่าภาพผู้ต้องสงสัยที่ผู้เสียหายเลือก ผู้เสียหายเลือกก็คือการเลือกเนี่ยเป็นการประมวลผลนะครับโอเคไหมนะครับข้อนี้ก็ตอบใช้คอนะครับ นะก็ไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับข้อนี้ใครถูกบ้างนะครับ ต่อไปข้อที่37ย้ำว่าเป็นข้อสอบจริงนะครับนะ37เขาบอกว่าผบ.ตร.สั่งให้นสต.กล้าหาญนะครับ ซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ทั้ง Input แล้วก็ Output นะฮะได้นะครับ คุณสมบัตินี้ตรงกับอุปกรณ์ในข้อใดนะ อีกรอบนะครับผบ.ตร.สั่งให้นสต.กล้าหาญซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ทั้ง Input แล้วก็ Output ได้คุณสมบัตินี้ตรงกับอุปกรณ์ในข้อใดนะครับกแป้นพิมพ์นะครับขอเมาส์นะฮะคอสแกนเนอร์นะฮะ งอจอสัมผัสนะครับ ใช้ข้อไหนที่ทำได้ทั้งสองก็คืออะไรครับ Input แล้วก็ Output นะ กแป้นพิมพ์ ใช่ไหมนะครับแป้นพิมพ์ใช่ไหม แป้นพิมพ์ไม่ใช่นะครับ แป้นพิมพ์เนี่ยทำได้อย่างเดียวก็คืออะไรเอ่ย รับข้อมูลนั่นเองก็คืออะไรครับรับ Input นะ แป้นพิมพ์จะทำได้ Input นะครับก็คือรับนะครับ รับข้อมูลอย่างเดียวนะครับนะ Output ไม่ได้นะครับ Output ไม่ได้นะ เมาส์ก็รับข้อมูลนะครับนะ เมาส์ก็ Input ได้อย่างเดียว Output ไม่ได้นะครับก็คือรับข้อมูลนั่นเองนะInput ก็คือรับข้อมูลนั่นเองนะครับ ส่วนคอสแกนเนอร์นะฮะ สแกนเนอร์เนี่ยก็คือรับข้อมูลได้อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ รับ ข้อมูลใช่ไหมครับ ก็เป็น Input นะ ดังนั้นข้อนี้ตัวที่ อะไรครับทำหน้าที่ทั้ง Input และ Output เนี่ยก็คือจอสัมผัสใช่ไหมครับ ทั้งรับข้อมูลแล้วก็แสดงผลนะครับทั้งรับข้อมูลแล้วก็แสดงผลนะ Input ก็คือรับข้อมูล Output ก็คือแสดงผลนั่นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงตอบใช้งอนะครับก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะ พวกเราก็ต้องจำดีๆนะครับนะ พวกเราก็ต้องจำให้ดีนะครับ จำให้ได้นะ ข้อนี้ใครตอบถูกบ้างนะครับ ข้อสอบจริงนะครับนะ จอสัมผัสก็คือทั้งรับทั้งแสดงนะครับรับข้อมูลแล้วก็แสดงผลนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่38นะครับ วันนี้คลิปติวนี้ไม่ยาวนะครับไม่นานนะ ข้อที่38เมื่อวานพี่ก็ติวแล้วนะครับนะเราเตอร์เนี่ย คืออะไรเอ่ยทำหน้าที่อะไรครับ ทำหน้าที่อะไรในระบบเครือข่ายตอบพร้อมกันนะครับ ข้อนี้พี่ติวแล้วนะฮะ ต้องตอบให้ถูกทุกคนนะครับข้อที่38เนี่ยนะพี่ติวแล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่ติวนะครับ นะ ก็คืออะไรข้อนี้เคยติวแล้วนะครับ ก็คืออะไรครับ จัดหาเส้นทางที่เหมาะสมในการส่งข้อมูลในระบบเครือข่ายนั่นเองนะ ก็คือช้อยคอนะครับนะ จัดหาเส้นทางที่เหมาะสมในการส่งข้อมูลในระบบเครือข่ายนะครับก็คือหน้าที่ของเราเตอร์นะครับ นะ ก็ไม่ยากนะครับ ส่วนกำหนดตำแหน่งการส่งข้อมูลในระบบเครือข่ายไม่ใช่นะฮะ นะ ไม่ใช่นะครับการกำหนดตำแหน่งการรับข้อมูลในระบบเครือข่ายก็ไม่ใช่นะฮะ จัดเก็บรวบรวมข้อมูลในระบบเครือข่ายก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบใช้คอนะฮะจัดหาเส้นทางที่เหมาะสมในการส่งข้อมูลในระบบเครือข่ายนั่นเองนะครับ นะ ต่อไปข้อที่39นะครับ คลิปติววันนี้ไม่ยาวนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นข้อสอบจริงนะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อสอบจริงนะฮะ39เขาบอกว่าอุปกรณ์ในข้อใดไม่มีหน้าที่รับข้อมูลเข้านะฮะจำได้ไหมเอ่ย ข้อที่37ติวไปแล้วใช่ไหมครับข้อที่37ติวไปแล้วนะ อุปกรณ์ในข้อใดที่อะไรครับ ไม่มีหน้าที่รับข้อมูลเข้านะครับ คีย์บอร์ด เมาส์ฮาร์ดดิสก์แล้วก็บาร์โค้ดสแกนเนอร์นะครับ ข้อนี้พวกเรา ทำได้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับติวไปเมื่อกี้นะฮะก็คือข้อที่37นะครับ คีย์บอร์ดก็คืออะไรครับ รับนะเขาบอกว่าไม่มีหน้าที่นะ เขาบอกว่าไม่มีนะครับไม่มีหน้าที่รับข้อมูลเข้า คีย์บอร์ดเนี่ยรับข้อมูลเข้าก็คือ input นะครับ นะ ก็คือรับนะครับ อันนี้รับนะส่วนเมาส์ก็คืออะไรครับเมาส์ก็รับนะครับนะ เมาส์เนี่ยก็รับนะ บาร์โค้ดสแกนเนอร์ก็รับนะครับดังนั้นข้อนี้ จึงตอบ choice คอก็คืออะไร ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์คืออะไรครับเก็บนะ ฮาร์ดดิสก์คือเก็บข้อมูลนะครับนะ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะเก็บข้อมูลนะครับ นะ ส่วน คีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็บาร์โค้ดสแกนเนอร์เนี่ยจะรับข้อมูลนะครับส่วนฮาร์ดดิสก์จะเป็นเก็บข้อมูลนะเขาบอกว่าอุปกรณ์ในข้อใดไม่มีหน้าที่รับข้อมูลเข้าเพราะฉะนั้นจึงตอบ choice คอนะ ก็ไม่ยากนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อที่40นะไปดูกันเลยนะครับ40เขาบอกว่าอะไรนะครับ ข้อ40เขาบอกว่าอุปกรณ์ใดจัดเป็นคนละประเภทกับเมาส์ใช่ไหมครับเมาส์คืออะไร เมาส์เนี่ยเขารับข้อมูลใช่ไหมรับข้อมูลก็คือ input ใช่ไหมครับ และทีนี้ choice ข้อไหนเขา จัดเป็นคนละประเภทกับเมาส์นะครับกลำโพงขอแป้นพิมพ์คอสแกนเนอร์งอจอภาพแบบสัมผัสนะครับ ข้อนี้นะครับ ตอบข้อไหนก็เลยนะฮะ เฉลยก็คืออะไรครับ พี่ก็บอกไปแล้วนะฮะแป้นพิมพ์มันรับใช่ไหมครับแป้นพิมพ์รับข้อมูลนะ สแกนเนอร์ก็รับนะครับ ส่วนจอภาพแบบสัมผัสก็คือทั้งรับแล้วก็แสดงใช่ไหมครับทั้งรับแล้วก็แสดงผลนะ จอภาพแบบสัมผัสก็คือทั้งรับข้อมูลแล้วก็แสดงผลนั่นเองนะครับส่วนตัวที่อะไรครับจัดเป็นคนละประเภทกับเมาส์เนี่ยก็คือ ลำโพงนะครับจะมีอะไรบ้างเอ่ย จะมีลำโพง แล้วก็อะไรครับ จอภาพนะ จอภาพนะครับแล้วก็อะไรครับ เครื่องพิมพ์นะฮะ เครื่องพิมพ์นะ จะมีลำโพงจอภาพแล้วก็เครื่องพิมพ์นะครับ ที่อะไรครับ ทำหน้าที่แสดง ผลนั่นเองนะฮะ ส่วนเมาส์เนี่ยเขารับใช่ไหมพี่ก็บอกแล้วว่ารับนะรับในที่นี้ก็คือรับข้อมูลนะครับนะ คนรับประเภทก็คือจัดเป็นคนละประเภทก็คือลำโพงจอภาพแล้วก็เครื่องพิมพ์นั่นเองตอบช้อยก่อนนะครับ แล้วทีนี้ ช้อยงอเนี่ย มีแสดงผลด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับช้อยงอจอภาพแบบสัมผัสจะรับแล้วก็แสดงใช่ไหมครับในกรณีแบบนี้นะฮะ เราจะสังเกตว่าช้อยงอเนี่ยจะถูกต้องแค่ 50% ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไร มันมีคำว่ารับข้อมูลมาด้วยนะครับมันมีคำว่ารับข้อมูลด้วย นะ จึงถูกแค่ 50% นะถูกแค่แสดงผลแค่นั้นเองนะครับส่วนรับเนี่ยมันผิดเพราะว่าอะไรโจทย์เขาบอกว่าอุปกรณ์ใดจัดเป็นคนละประเภทกับเมาส์ก็คือ แสดงผลนั่นเองนะฮะเพราะว่าเมาส์เนี่ยเขารับใช่ไหมครับ ส่วนช้อยกอทำไมถึงตอบช้อยกอก็คือช้อยกอเนี่ยจะเป็นนะครับ จะเป็นการแสดงผลนะ แล้วถูกต้อง 100% นะถูกต้อง 100% นะครับส่วนช้อยงอจะถูกต้องแค่ 50% นะครับเพราะฉะนั้นจึงตอบช้อยกอนะ ถ้าเจอข้อสอบลักษณะนี้นะครับตัดสินใจไม่ยากนะครับนะพวกเราน่าจะตัดสินใจได้อยู่แล้วนะครับ นะ ร้อยทั้งร้อยแหละพี่คิดว่าพวกเราน่าจะตอบช้อยกอนะถ้าเจอแบบนี้นะระหว่างกอกับงอนะฮะ พี่คิดว่าไม่มีใครที่จะตอบช้อยงอนะครับพวกเราน่าจะตอบช้อยกอกันหมดทุกคนนะครับนะ โอเคไหมครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปติววันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในการสอบนะครับ ก็ขอบคุณครับ